สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกทุกท่านเข้านอนคืนนี้คิดดีทำดีพูดดีขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านค่ำนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จคะแนนบางขุนพรหมนะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่พระประธานกุเก่านะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะเปิดออกนะครับเจ้าของเก่าล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับเนื้อหานี่ก็จะแกร่งจะเนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับจะสังเกตเห็นมวลสารลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับสังเกตเห็นองค์พระนะครับจะโยกไปทางด้านขวามือเล็กน้อยนะครับส่วนเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะขึ้นเด่นเป็นสันคมนะครับเส้นขอบบังคับแม่พิมพ์ทั้งสองด้านนี่ขึ้นเด่นเป็นสันคมเช่นเดียวกันนะครับด้านข้างเราจะสังเกตเห็นนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระมวลสารนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวพระสังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุบางๆขึ้นปกคลุมทั่วพื้นผิวของพระด้านข้างเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นเป็นหลุมเป็นบ่อสังเกตเห็นรอยปูตายนะครับทั่วเลยนะครับคราบขี้กรุนี่ก็จะขึ้นบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับองค์นี้เจ้าของเก่าล้างมาแบบไม่ช้ำนะครับสังเกตเห็นครับมวลสารลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเนื้อหาก็จะแกร่งจะเนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับด้านข้างนี้อีกด้านก็เช่นเดียวกันนะครับเราจะสังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารหลุดล่อนนะครับด้านหน้าเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงบนพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับพระสมเด็จคะแนนบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พระประธานกรุเก่าเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นนะครับเนื้อหานี่ก็จะเนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับจะสังเกตเห็นนะครับสภาพคราบขี้กรุนี่ขึ้นปกคลุมบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับพิมพ์ทรงนี่คมสันชัดเจนนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดให้ทุกท่านได้ชมนะครับค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงนะครับสังเกตเห็นนะครับเนื้อหานี่ก็จะเนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับคราบขี้กรุบางๆกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับด้านข้างนี่เราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ๋วหนังปลากระเบนนะครับขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านข้างเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อเนื้อหาก็จะเนจะหนึกจะนุ่มนะครับมวลสารลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระสังเกตเห็นดีๆนะครับคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วหนังปลากระเบนนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังเลยนะครับ เพจเบญจวรรณเราออกมาให้แนวทางความรู้นะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมนะครับหรือผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับทุกคอมเมนต์จะติติงติเตียนยังไงนะครับ ผมจะกลับเอามาพัฒนา ตัวเองในการบรรยายให้แนวทางความรู้นะครับจะสังเกตเห็นนะครับด้านข้างนี่ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อมวลสารหลุดล่อนนะครับคราบขี้กรุน้ำมันตังอิ้วนี่ขึ้นกระจายกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ด้านล่างอีกด้านนะครับ คราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับ สังเกตเห็นนะครับ ภาพพื้นผิวพระนี่ก็ จะ จะหนึกจะนุ่มนะครับ เนื้อหา พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่ยับย่นนะครับ สังเกตเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับขึ้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดให้ดูเนื้อหานะครับจะสังเกตเห็นเส้นแซมใต้ฐานนะครับ พิมพ์ทรงนิคมสันชัดเจนนะครับ สังเกตคราบขี้กรุนะครับ พื้นผิวพระนี่เป็นตัวกำหนดนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระสมเด็จคะแนนบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่พระประธานกรุเก่า สวัสดีมีความสุขทุกท่านยามค่ำครับ